โย่กับสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าบวกหนึ่งกระโดดในแต่ละวินาที ว้าว ก็น่าจะทุกหนึ่งนาทีเนี่ยเราจะกระโดดสูงขึ้นอย่างเช่นไอ้นี้โอเค ตัดภาพมาในเกมโอ้ยตอนนี้ผมมีความ <laughs> เดี๋ยวพลังของขยะโอ้โหบูบี้เอ้ยเราโดดสูงมากโอ้ my god มีใครสูงกว่าเราเปล่าดูเหมือนว่าเราต้องพิชิตยอดภูเขาใช่อุ๊ยเอเลี่ยนเฮ้ยหมุนฟรีได้จัดไปไอ้น้อง กด E ได้อะไรมาลุ้นกันครับทุกคนได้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 อะไรวะ คืออะไรเอาคืออะไรวะอ่านไม่ทันไอชิบหายแม่งหายไปซะแล้วโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยทุกคนผมได้น้ำยาอะไรวะเหมือนน้ำยาอะไรไม่รู้แต่สิบห้านาทีโอ้โหผมต้องใช้ให้คุ้มเว้ยน่าจะน้ำยาอะไรสักอย่างเฮ้ยอะไรวะเก็บไปบวกห้าอ๋อบวกห้าความสูงนั่นเองนะโอเคสวยมากไอ้น้องเอ้ยมีตรงนี้อีกอุ้ยมีเยอะมากอะอย่างนี้ผมก็รวยละสิรวยรวยเลยอย่างนี้อุ้ยเราเจอเพื่อนหวัดดีเพื่อนอุ้ยทำไมตัวสูงจังวะ <laughs> ทำไมตัวสูงจังเหมือนความสูงผมร้อยห้าสิบอะ โอเคไปดีกว่าอ่าบวกอีกสิบโอ้อันนี้บวกสิบเลยอันนี้บวกห้าอ่าโอเคอันนี้บวกสิบใช่ เออทุกคนเราขึ้นไม่ถึงแล้วว่ะไอ้ชิบหายแล้วทุกคนมันรู้สึกว่าจะมีเส้นชัยให้ผมด้วยนะผมโอ้โหอยู่ข้างบนนู้นเลย <laughs> โคตรสูงตอนนี้ผมอยู่ที่สีส้มนั่นเองนะฮะเอ้ยหรือสีเหลืองวะสีส้มโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไวจังวะ <laughs> เพื่อนแม่งสุดจัดอะโอเคเราโดดไปโอเคอุ้ยอันนี้บวกสิบห้าเลยเฮ้ยใกล้ถึงแล้วว่ะเหลือแค่สองช่องเฮ้ยผมว่าผมแบบถึงชิวๆเลยไม่ต้องเก็บแล้วมั้งเนี่ยถึงชิวๆเลยอ่านี่เราก็จะมีเส้นชัยบวกหนึ่งก็คือบวกหนึ่งชัยชนะนั่นเองนะโอเคเอาไป เอาเฮ้ยความสูงในการกระโดดผมหายโอ้ my god เออเรามีหนึ่งธงเกมมันให้เราไปตรงนี้ไข่สวรรค์อ๋อโอเคมาลุ้นไข่กันนะครับทุกคนคลิกที่สัตว์เลี้ยงเพื่อเปิดอัตโนมัติโอเคกดตัวทีจบ ได้อะไรมาลุ้นกัน โอ้โหกูได้หมาบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเกมนี้มันมีตีกันด้วยเหรอวะโอเคใส่มาอ๋อนี่ไงมันจะบวกไอ้ตรงนี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็คือบวกความกระโดดสูงของเรา เก้าเปอร์เซ็นต์ ดีอยู่เฮ้ยแล้วก็มี shop ด้วยว้าวมาซื้อของกันสองชัยชนะซื้อสปริงได้เก็บเงินแป๊บเราสามารถไปพื้นที่ต่อไปด้วยการใช้ธงสองผืนนั่นเองนะครับผมโอเคพื้นที่ต่อไปโอ้โหสูงโอเคกูยอมกลัวตรงนี้ก็ได้เกมนี้เนี่ยคือมันออกแบบมาสำหรับคนที่แบบอยาก เอ เอฟ เค โดยเฉพาะเว้ยซึ่งแม่งไม่ใช่กูโอเคแล้วเราก็สามารถเพิ่มคูณสองได้ แต่กูต้องจ่ายตังค์ไม่กูไม่มีเงินถึงไหมถึงไหมอีกนิดเดียวแม่งเอ้ย อีกรอบ โอเคแม่งเหมือนเบ่งขี้เลยโอเคนั่งแป๊บนั่งพักหายเหนื่อยก่อน รู้สึกว่าเราจะมีกล้ามขาแล้วตอนนี้ทุกคนคือผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าผมจะโดดสูงได้แค่ไหนแบบเนี่ยมันสูงมากเลยนะเว้ย <laughs> โอเคเก็บธงมาเลยดีกว่าแล้วก็ตรงนี้หนึ่งวินเดี๋ยวไปดูซิอ่าให้มาตรงนี้ อ๋อเป็นแมปเกมโอเคได้จัดไปไอ้น้องแค่นี้ชิวๆสำหรับพี่พี่มันเดอะเซียนว่ะเดอะเซียนหรือเดอะเซียนวะอ่าชิวๆอุ้ยอับ อ่าสวยสีอะไรอะที่หายแล้วอ่ะกูชอบสีชมพูโอเคแล้วก็สีเหลืองเอ้ยถูกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตรงนี้ต่ออ่าโอเคตรงนี้โอ้กูตายคือเราไม่สามารถกระโดดได้นะทุกคนนี่ถ้าเรากระโดดเราจะเป็นแบบนี้เลยเอ้ยผู้สาวเราเจอผู้สาวว่ามากระโดดกับพี่ไหมน้องนี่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 สีสุดท้ายขวาร้ายซ้ายดีผมชอบสีฟ้าว่ะเอ้ยไม่ชอบสีเขียวที่หายละสองจิตสองใจโอเคไปสีฟ้ากูตายอ่าแล้วก็สีเขียวโอเคผ่านไปได้อย่างง่ายง่ายไหมวะก็ง่ายแหละโอเคเราได้อะไรอ่ะกูได้อะไรวะเนี่ยโอเคช่างแม่ง <laughs> ผมได้อะไรวะผมยังไม่รู้ตัวเลยว่าได้อะไรอ่ะโอเคไม่เป็นไรอุ้ยความกระโดดสูงเรามีตั้งสี่ร้อยโอ้ my god เดี๋ยวลองโดดดู โอ้โหสูงมากเฮ้ยทุกคนผมสังเกตอะไรหนึ่งอย่างมีดวงจันทร์ได้อย่างนี้ต้องไม่ถึงไอชิบหายไอ้น้องไอ้น้องถึงไหมถึงไหมถึงไหม ขี้หมากูไม่ถึงเฮ้ยต้องไปบนต้นไม้นี่โอเคแล้วก็กระโดดไปไอ้น้อง ถึงไหมโอเคถึง กว่าจะถึงมีอะไรวะมีเอเลี่ยนอยู่เซอร์ก้าค้นหาอะไรวะหายละกูอ่านไม่ออกเลซีอะไรสักอย่างโอเคเราต้องไปค้นหาไว้ทุกคนซึ่งกูจะไปหาจากไหนไม่รู้กูไปค้นหาไปดีกว่าเดี๋ยวเรามาเอาถ้วยรางวัลดีกว่าอุ้ยทำไมผมสูงจังวะ <laughs> โดดทีแม่งโคตรสูงโอเคแล้วแม่งกูก็รีไอชิบหายเป็นพันเมื่อกี้โคตรน่าเสียดายอะพื้นที่ต่อไปโลกมืดจัดไปไอ้น้องโอเคกดซื้อมา แล้วธงผมก็หายไปสองผืนแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมใช่ปะอ่าโอเคโอเคท่านผู้ชมเหลือแค่อันเดียวจัดไปไอ้น้องถึงไหมอือเกือบไม่ถึงโอเคถึงแหละเฮ้ยได้ทั้งสองวินแน่จัดไปไอ้น้องโอ้ my god ได้ทั้งสองอันเดี๋ยวเราไปสุ่มอะไรสักอย่างที่มันสามารถสุ่มได้โอเคไปสุ่มกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำไมร้านช็อปมันพังพินาศเงี้ย <laughs> เอ้ยเละตุ้งเป๊ะเลยเอ้ยเราขายของได้ด้วยโอ้โห my god เฮ้ยเราซื้อสปริงมาดีกว่าโอเคกูซื้อมาละเอาทุกคนรู้สึกสปริงแม่งไม่ช่วยเฮียอะไรเลยโอ้กูซื้อมาทำไมโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ เอ เอฟ เค มามากกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงไม่ถึงกูมั่วไปงั้นแหละตอนนี้ผมมีพลังขยะของผมอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าแล้วโอ้ my god คือผมแบบโดดทีแบบปิวไปนู่นเลยไหมโอเคต้องลองโอ้โห ไม่ถึงอุ้ยแต่ผมถึงไอ้แดงๆนี่ว่ะโอ้ถึงถึงจนเลยอ่ะถึงไหมถึงไหมถึงไหมถึงโอ้โหถึงเย็ดเคแล้วกูก็ต้องเริ่มใหม่เพื่อแลกกับธงสองผืนเฮ้ยผมรู้ละใครมันทำลายพวกสิ่งของนี้ไอ้แม่มดคนนี้นี่เองต่อยแม่งไปไม่ไม่ไม่ต่อยหมดไม่สนลูกใครโอเคไปดีกว่าโอ้โหแม่งแล้วก็ต้องรีใหม่แล้วดูสภาพกระโดดผมตอนนี้ตอนนี้วินผมมีสองวินแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มไข่กันได้ไข่อะไรวะโอเคกูเปิดก่อนเลย แม่มดดำอันนี้เพิ่มเพิ่มบวกเก้าอันนี้บวกอู้บวกสิบแปดโอ้โหไม่ครึ่งนึงเลยกูยกเลิกใช้มาใช้แม่มดดีกว่าหรือมันใช้สองตัวได้วะอ๋อโอเคใช้สองตัวได้ <gasps> ว้าวน่ารักมากไปถึงหมานะไม่ใช่แม่มดโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ เอ เอฟ เค มามากกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงเอาจริงไม่ถึงตอนนี้ผมมีพลังขยะ หนึ่งพันแปดร้อย โอ้ my god เยอะมากเดี๋ยวลองกระโดดดูดิโอ้โหเฮ้ยทีเดียวผ่านเลยเหรอเฮ้ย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 เชดเคทีเดียวกูถึงเลยโอเคกูไปละบ๊ายบายเอ้ยเอ้ยขอละของรางวัลเฮ้ยทีเดียวผมถึงเลยว่ะโอ้โหนี่แหละข้อดีของการ เอ เอฟ เค โอเคลงไปสีแดงโอเค ได้มาสอง win กับการ เอ เอฟ เค ใหม่แม่งไม่คุ้มเลยว่ะเฮ้ยผมลืมบอกท่านผู้ชมหนึ่งอย่างก็คือผมได้ไปฟาร์มสัตว์เลี้ยงตัวที่สามมาเพิ่มนะอ่าตอนนี้ผมก็มีสามตัวละเป็นไงโคตรเท่โอเคท่านผู้ชมเราได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นมินิเกมอันที่สามกันเลยนะฮะโอเคขึ้นไปอ่าเขาได้จัดไปไอ้น้องมินิเกมโอ้ น่าจะเล่นง่ายปะเออว่าชิวๆไอ้น้องทำไมมันง่ายอย่างนี้ว้าวเป็นไงท่านผู้ชมผมเก่งปะมันง่ายจริงจังปะเนี่ยเฮ้ยมันง่ายเกินไปไหมอะเฮ้ยไม่ใช่ละมันง่ายเกินไป แค่เนี้ยเฮ้ยมันง่ายมากท่านผู้ชมกูไปเล่นมินิเกมอันแรกยังสนุกกว่าปะเนี่ยนี่อันนี้ยังสนุกกว่าเยอะอ่าโอเค เอาเอากูตายมามาซ้ายมาขวาเป็นไงพี่เซียนแล้วว่ะ เอา <laughs> ไม่เล่นก็ได้วะยอมแล้วก็นี่ใช้ห้า win ท่านผู้ชมโอเคเราไปเก็บอีกห้า win ไม่ใช่เราต้องไปเก็บอีกแค่หนึ่ง win เว้ยไปไปแค่หนึ่ง win เราจะได้ละจัดไปไอ้น้องโอเคมาแล้วไอ้น้องพี่มาแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนจะไปตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวต้องไปสืบไว้ทุกคนแล้วมันสายสืบอ่าเอ้ยเอ้ยมีเด้งดึงด้วยว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะเข้าไป เอา เอากูเข้าไม่ได้เดี๋ยวเราไปเอารางวัลของเราเลยละกันอีกแค่ win เดียวโอ้โหทำไมมันสูงจังโอ้โห ทำไมผมมีพลังกล้ามขาได้ขนาดนี้โอ้ my god อ่าเราไปเล่นมินิเกมที่ห้ากันเลยก็เล่นไปเลยไอ้น้องอ่าเฮ้ยนี่ง่ายง่ายมากโอ้ทำไมมันง่ายอย่างนี้นี้อ่าโอเคซ้ายดึบดึบนี่นี่นี่เป็นไงล่ะไอ้น้องคือผมเซียนแล้วอะนี่เอาเอา วิ่งวิ่งวิ่งโอเคเส้นชัยไม่มีของรางวัลอะไรเลยให้กูเสียเวลาเปล่าๆโอ้ my god โอเคกูไปก็ได้วะคือตอนนี้ผมมี win หกแล้วเว้ยเดี๋ยวผมขอไปสุ่มไอ้ไข่นี้เป๊บขอไปสุ่มอ่ะเปิดมาสามอันไม่พอ <laughs> โอเคเปิดหนึ่งอันพอ let's go ได้อะไรอุ้ยอันใหม่ว่ะความยาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็ถือว่ากากอยู่นะ <laughs> ก็ถือว่ากากอยู่เฮ้ยแมงปอไม่ใช่เงาแมลงความยากเอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเรื่องโอเคอีกอันสุดท้าย แม่มดดำอีกแล้วกูละเบื่อเบื่ออุ้ยนี่บอกตั้งยี่สิบสองเลยนะแล้วก็นี่ยี่สิบแล้วก็แม่มดอีกสิบแปดนี่เป็นไงล่ะโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ win ผมมีแปด win แล้วว้าวโอเคกูไปเลยละกันไม่รอแล้วแล้ว win ผมก็หายเหลือศูนย์ฟาร์มมาเป็นชั่วโมงผมเห็นแล้วท้อเลยอะโอ้โหด่านน้ำแข็ง <laughs> คือผมต้อง เอ เอฟ เค อีกนานแน่กว่าจะได้โอ้โหโอเคไม่เป็นไรกูยอมเพื่อคนดูไม่เป็นไรครับผมทำได้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอใช้เวลา เอ เอฟ เค แป๊บนึงนะน่าจะใช้ค่อนข้างนานนะผมว่ากว่าจะไปถึงจุดสุดยอดโอเคขอใช้เวลา เอ เอฟ เค แป๊บนึง
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ เอ เอฟ เค มามากกว่า สองพัน กว่าวิโอ้โห my god โอ้โหเดี๋ยวโดดทีโคตรสูงโอ้โหสูงมากโดดทีเดียวถึงปะถึงปะ โอ้โหพลังขาของผมนี่มันช่างแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้โดดทีไปแล้วจ้าแต่ผมแบบอีกนานนะกว่าจะเนี่ยกว่าจะไปถึงฝั่งนู้นน่ะ <laughs> ผมว่าผมตายว่ะทุกคนเดี๋ยวกูกูกูต้องลงไงวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆใจเย็นไอ้น้องโอเคโอ้ได้ทั้งสามบินว่ะเฮ้ยเอาเรื่องโอเคผมจะเข้าดีไหมถ้าผมเข้าพลังขยะของผมจะรีในทันที
กูขี้เกียจ เอ เอฟ เค
โอ้แม่งเอ้ยต้องมานั่ง เอ เอฟ เค อีกยาวเลยว่ะขอนั่งทำใจแป๊บ ชีวิตกูโอเคเราจะทำใจรับสามวีนเลยละกันโอเค โอ้โหแม่งเอ้ยกูกระโดดไม่ได้เลย <laughs> เทพร้องไปเราไปสุ่มเล่นกันเลยดีกว่าแค่สามวีนราคาสามวีนเราขอสุ่มไปเลยหนึ่งอันได้อะไรมาลุ้นกัน โอเคกูได้ของกากโอเคท่านผู้ชมผมไม่อยากเล่นแล้วกูเบื่อกูพอกูเบื่อใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่าง description สามารถมาเล่นกันได้
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy.